วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่บ้านวังโหราอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ซึ่งที่นี่ครับอยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีแค่เพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง
อันนี้นะครับเป็นเซเว่นของหมู่บ้านก็คือแบบว่าเป็นร้านขายของที่มีทุกอย่างเลย อันนี้นะครับเราเรียกมันว่าสตัดดอยครับซึ่งชาวบ้านเขาจะเอาไว้สำหรับเก็บเห็ดซึ่งที่เนี่ยเขาขาย คู่ละ65 บาทเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารอดหรือเปล่า นี่คือรถของเรานะครับ ไป
รถนี่คือรถเข็นงัว
พี่เป๊ปซี่กับพี่เชษฐ์ ไปเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ น้ำตกภูกระทิงครับ มาสำรวจสมุนไพรกัน น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมากเลยครับ พี่ทิชาครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่น้ำตกภูกระทิงกัน ไปละ
ครับพี่
พี่อธิชาเป็นประธานกลุ่มชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของบ้านวังโหราครับ
อันเนี้ยเป็นเห็ดดาวดินที่ว่ามันหายากที่สุดเหมือนกัน มันจะขึ้นเฉพาะในป่าที่มีความชื้นเท่านั้น
<laughs>
มันคือเอื้องไม้นา ข้างล่างมันจะเป็นสีชมพู แต่ถ้าขึ้นมาข้างบนนี่แหละมันจะเป็นสีขาว สามารถเอาไปหน่อมันอะสามารถเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินได้ ช่วงเนี้ยกำลังออกดอก
อันนี้นะครับคือเห็ดปะการังป่า นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายสี เห็ดพวกนี้ครับมันจะขึ้นบริเวณที่เป็น ที่ชุ่มชื้นครับ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ ตอนนี้นะครับเรากำลังเก็บตัวอย่างของ ต้นบอนสีออกไป เพื่อ ให้ผู้ที่มีความรู้ดูครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไร
เราจะเอาไปแค่ นิดหน่อยเป็นตัวอย่าง ว่าจะขยายพันธุ์ยังไง แล้วก็จะดูแลเขายังไง จะเอาไปไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าชุมชน
เห็ดละโงกครับ เอาไปทำอะไรได้บ้างครับพี่
ต้มผัดแกงทอดลาบ ได้หมดเลย
นี่ได้ทุกอย่าง อ่านดูหน่อย
เหมือนเห็ดแบบญี่ปุ่นเนี่ยเห็ดญี่ปุ่นเนี่ยนะ
เห็ด
เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเราก็มีกิน
ละโงก
ยังไงกันบ้างครับสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกพุกระทิง ที่นี่ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นครับ สำหรับในช่วงบ่ายพี่อธิชาพาผมไปที่ผาชะโงก จะเป็นยังไงเราติดตามชมได้นะครับ